ในวันปีใหม่ ชาวโลกทั่วๆไปเนี่ย เขาก็ดื่มกินเที่ยวเล่นกันสนุกสนานเฮฮา แล้วก็ได้พัก ได้ผ่อนกัน ตลอดปีใหม่ แล้วก็ สนุกสนานกัน ไปตามเรื่องตามราวของกระแสโลก แต่ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธที่ดี เป็นลูก พระธรรมเป็นหลานคุณยาย แล้วเราก็ได้ศึกษาธรรมะ มาในระดับหนึ่ง ได้ปฏิบัติธรรมกันมาในระดับหนึ่ง ทำให้เราเองเนี่ย ดูเหมือนจะแตกต่างจาก ชาวโลกทั่วๆไป ที่ยังอยู่ใน ความประมาทมัวเมาของชีวิต ประมาทมัวเมาในความเป็นหนุ่มความสาว ความไม่มีโรค มัวเมาในทรัพย์สมบัติมัวเมาในความสำเร็จหรือมัวเมาใน วัย แต่พวกเรา จะเป็นผู้ที่มีพระธรรมคำสอนคอยเตือนสติ ให้รู้อยู่ตลอดเวลา ว่าวันปีใหม่นี้ เราก็แก่ไปอีกวันหนึ่ง แก่ไปอีกปีหนึ่ง เราเดินเข้าไปหา จุดสุดท้ายของชีวิตอีกก้าวหนึ่ง แล้ว ในฐานะที่เราศึกษาธรรมะเราก็จะมามองย้อนกับตัวเองว่า แล้วปีที่ผ่านมาเนี่ย เราแก่ไปเปล่าๆหรือเปล่า เราแก่เหมือนไม้ผุๆหรือไม่ ความแก่ความชราน่ะ มันได้มาฟรีๆอยู่แล้วได้กันมาทุกคน แต่ บารมีเนี่ยเราจะต้องได้มาก็ด้วยการสั่งสมด้วยการ ลงแรงกายแรงใจถึงจะได้สิ่งต่างๆเหล่านั้นมา ถ้าเราแก่บุญแก่บารมีแล้วน่ะมันก็เหมือนแก่เหมือนเพชรเหมือนพลอย ยิ่งแก่ยิ่งมีคุณค่า แล้วเราก็จะมองต่อไปอีกว่า วันเวลาที่เราก้าวไป ที่เราจะเหลืออยู่ ในโลกใบนี้เนี่ย เราจะใช้เวลาที่เหลืออยู่น้อยนิดนี้ ได้อย่างไร จึงจะ สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา มีศรัทธามีโอกาสได้ศึกษาธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เหมาะสมกับความมีโชคดีที่ได้เกิดมาพบ เดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยพระราชภาวนาสุด หลวงพ่อทัตตชีโวพระภาวนาวิริยคุณ และคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้มาเจอกับหมู่คณะ ที่ มีมโนปฏิฐานแน่วแน่ชัดเจน ในการสร้างบารมี ในการลื้อภพลื้อชาติ การที่เรามีสติ มีความคิด ที่จะใช้เวลาที่เหลือนี้ ให้คุ้มค่าที่สุดนั้น จึงเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา น่าสรรเสริญอย่างยิ่ง และนี่คือความแตกต่างของเรา ที่ไม่เหมือนกับชาวโลกทั่วๆไป การ ที่จะ นับ ถอยหลังไป เพื่อไปถึง วันสุดท้ายของชีวิตนั้นน่ะ มันเป็นการเจริญสติ เจริญภาวนาความไม่ประมาทได้อย่างดี เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากให้พวกเราเหล่ายอดนักสร้างบารมีทั้งหลาย ได้ ใช้เวลาที่เหลืออยู่อันน้อยนิดเนี่ย ให้เกิด เป็นบุญเป็นกุศล เป็นบุญเป็นบารมีให้มากที่สุด และบุญทุกบุญบารมีทุกบารมีที่ พระพุทธเจ้าท่านสั่งสอนเอาไว้เนี่ย ท่านชี้แนะเอาไว้ ทำกันให้ครบ ทำมาให้เต็มที่ แล้วก็ให้ปิติยินดี กับวันเวลาที่ผ่านไป เป็นเวลาแห่งเพชรแห่งพลอย เวลาในการอบรมบุญบารมีของเราให้แก่รอบ เพื่อที่จะย่นหนทาง ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม และ ในโอกาสนี้ ก็ขอ อำนวยพร ในวันปีใหม่ ขออาราธนาบารมีธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายทุกๆพระองค์ทุกๆพระนิพพาน ทั่วท่าทั่วธรรม บารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของพระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำผู้ค้นพบวิชา dharmmakaya บารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโย บารมีธรรมของพระเดชพระคุณ พระภาวนาวิริยคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ตลอดจนบุญบารมีของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย และบุญบารมีของท่านทั้งหลาย ที่ได้อบรมสั่งสมมาตั้งแต่ปฐมชาติเกิดเป็นมนุษย์ สร้างบารมีสร้างความดีเรื่อยมา นับภพนับชาติไม่ถ้วนจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ให้เป็นดวงบุญศักดิ์สิทธิ์ติดแน่นที่ศูนย์กลางกายของท่านทั้งหลาย ให้ดวงบุญนี้มีฤทธานุภาพ กลั่นแก้ธาตุธรรมในตัวของท่านทั้งหลายให้สะอาดบริสุทธิ์ เป็นธาตุธรรมของฝ่ายบุญล้วนๆฝ่ายขาวล้วนๆเหตุวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์วิบากกรรมวิบากมารอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตให้ละลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ โรคภัยไข้เจ็บอันใดที่มีในตัวก็ให้ละลายหายสูญไปหมดสิ้น ให้ดวงบุญนี้ไปดึงดูดเอาสิริมงคลดึงดูดสมบัติ ทั้งหลาย มาเป็นกำลังเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบุญสร้างบารมี และให้เป็นบุญใหญ่ติดตัวไปทุกภพทุกชาติ ทั้งรูปสมบัติทั้งคุณสมบัติและทรัพย์สมบัติ เป็นเสบียงใหญ่ สมเบียงอัศจรรย์ สมบัติอัศจรรย์ ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม เทอญ
สวรรค์อยู่แค่เอื้อม ตักบาตรครั้งใด สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับ
คนเรานั้นมีเวลาในหนึ่งวันเท่ากันทุกคนค่ะ การนำเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเอง ส่วนรวม และประเทศชาติ ด้วยการทำความดี สั่งสมบุญบารมีให้แก่รอบ จึงจะเป็นชีวิตที่แตกต่างจากชาวโลกทั่วไป ทุกๆวันในชีวิตของเราก็จะมีค่า ถ้าหากไม่ปล่อยให้เวลาว่างเว้นจากการสร้างความดีนะคะ โอวาทวันปีใหม่และกำลังใจดีๆจากพระอาจารย์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ซึ่งพระอาจารย์พระมหาดร.สมชายฐานวุฒโธผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ท่านได้เมตตาให้โอวาทในวันปีใหม่ไว้ด้วยนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
ปีใหม่ปีใหม่ปีนี้ คนดีมีนัดหรือยัง อยากชวนเธอไปกับฉันเราไปด้วยกันบันเทิงเริงบุญ ยามเช้าชวนเธอตักบาตรเปลี่ยนพุทธศักราชเริ่มสั่งสมบุญ บุญจะคอยเกื้อหนุนจะคอยค้ำจุนไปตลอดปี
ที่นี้และจะไปแห่งใด
ด้วยเหตุฉะนี้และจะไปกับใคร ไปตักบาตรกันไหม อิ่มบุญทันที ยามสายชวนเธอฟังคำเป็นทางชี้นำสู่หนทางดี มาเธอฟังคำสอนพระท่านให้พรโชคดีทั้ง
สวัสดีปีใหม่พวกเราทุกๆคนนะ เผลอประเดี๋ยวเดียวผ่านไปอีกปีแล้ว เร็วไหมเอ่ย ถ้าท่านที่เริ่มจะมีอายุก็บอกว่าเร็วมากเลยแต่ถ้าเกิดเด็กๆจะรู้สึกว่ามันช้านะเพราะว่าอยากจะโตแต่ใครรู้สึกว่าเริ่มเร็วเมื่อไหร่พึงทราบถือว่าแสดงว่าเราเอง ทำท่าเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วนะรู้สึกไม่ค่อยอยากจะให้เวลามันผ่านไปเร็วเห็นตัวเลขอายุแล้วชักหวาดเสียวแล้วเนี่ย แต่ว่าของพวกเราทุกคนเวลาที่ผ่านไปต่างกับชาวโลกคนอื่นๆเขา เพราะเขาผ่านไปบางทีผ่านไปเปล่า แต่พวกเราเนี่ยแต่ละวันแต่ละคืนที่ผ่านไป เป็นบุญเป็นบารมีทั้งนั้น เราแก่ไม่ได้แก่แต่อายุแต่ว่าแก่บุญแก่บารมีด้วย เหลียวมองดูปี2553ทั้งปีที่ผ่านมา หลวงพี่เชื่อว่า นึกทบทวนบุญแล้วเราจะเห็นความชื่นใจ ตั้งแต่ต้นปีเราได้ช่วยกัน ชวนคนมาบวชพระโครงการบวชพระแสนรูปครั้งแรก49วันเสร็จแล้วก็ต่อเนื่องด้วยอุบาสิกาแก้วแสนคน จบปั๊บต่ออุบาสิกาแก้ว 500,000 คน มีงานวันคุ้มครองโลกถวายมหาสังฆทานใหญ่พระมาเยอะแยะเป็นหมื่นๆเลยเนี่ยสาธุชนมาเป็นแสนๆคน เสร็จแล้วเดี๋ยวก็อ้าวบวชพระเข้าพรรษาแสนรูปอีกแล้วเราเองก็ได้ร่วมบุญกฐินครั้งใหญ่ เติมเต็มอาคาร100 ปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พุทธศาสนาไปทั่วโลกในยุคปัจจุบัน แล้วก็มีการตักบาตรพระทั้งประเทศเป็นระยะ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 ตลอด แล้วยังมีโครงการเด็กดีวีสตาร์อีกล้านคนครั้งแรก โอ้โหทั้งศรีลังกาทั้งรัสเซียที่มาเนี่ยชื่นอกชื่นใจบอกว่า ไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย ศรีลังกาบอกขอกลับไปจัดศรีลังกามั่งแต่คงทำขนาดนี้ไม่ไหวเอาของขนาดย่อมเยาก็แล้วกัน ท่านพระบิดาจากคามิเกียบอกว่าอยากจะสร้างพระธรรมกายที่คามิเกียด้วย alert เต็มที่เนี่ย นี่คือบอกเป็นไปได้ยังไง มอบทุนให้เด็กดีเนี่ย 60,000 คนประเดี๋ยวเดียวไม่ทัน5 นาทีเสร็จแล้ว โอ้โหบอกการบริหารจัดการสุดยอดชั้นหนึ่งเลยเนี่ย นั่นคือความร่วมแรงร่วมใจของพวกเราทุกคนทั้งนั้นเลยเนี่ย แล้วจนถึงปลายปีสดๆร้อนๆที่เพิ่งผ่านไปก็คือการบวชบาสิกาแก้วนออ่อน1 ล้านคนครั้งแรกของโลก เห็นไหมเอ่ยนี่พูดเฉพาะบุญหลักๆนะยังมีบุญพิเศษอีกมากมายทอดกฐินเขาแก้วมาสร้างศูนย์ฝึกอบรมธรรมทายาทพระราชพระวิสุทธิ์เอ่ยหรืองานบุญอื่นๆอีกมากมายที่เราเองช่วยกันรับเนี่ย นี่แค่1 ปีแต่บุญกุศลที่เกิดขึ้นกับพวกเราทุกๆคนเนี่ยมหาศาล ไม่อยากใช้คำว่ายิ่งกว่าคนทั่วไปทำทั้งชาติเพราะว่าพูดอย่างนี้แล้ว ไม่ใช่ว่ามันเกินไปนะ มันน้อยเกินไป ต้องบอกว่าบุญที่พวกเราเองทำเนี่ยแค่วันเดียวนะ ยิ่งกว่าคนทั่วๆไปที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่เนี่ยทำทั้งชาติซะอีก เพราะเราทำอย่างถูกหลักวิชาทำด้วยความตั้งใจด้วยแล้วทำถูกเนื้อนาบุญด้วย เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งยวดเลย เพราะฉะนั้นให้เราทุกคนระลึกนึกถึงบุญนี้แล้วให้ปลื้มปิติในบุญ ให้ใจเราชุ่ม ในบุญเนี่ยเต็มที่เลย แล้วปีใหม่2554เนี่ย เราเอาให้ยิ่งกว่าเก่าดีไหมเอ่ยอธิษฐานจิตขอให้บุญที่เราทำมาปีที่แล้วเป็นพลวะปัจจัยให้เรามีความพร้อมทั้งกายทั้งใจทั้งกำลังทรัพย์สติปัญญาทุกอย่าง สำหรับปี54ที่จะเป็นปีแห่งการ Change the world เนี่ยคือพลิกโลกเปลี่ยนโลกทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ เอาพระพุทธศาสนาไปทั้ง208ประเทศเลย เรามาโกยบุญใหญ่ร่วมกัน แล้วให้2554นี้เป็นปีแห่งความสุขความสำเร็จความสมปรารถนา และการเข้าถึงพระธรรมกายของพวกเราทุกๆคนเลยนะ เจริญพร
ชีวิตบังคับให้เราต้องคิดตลอดเวลา คิดน้อย เหนื่อยมาก คิดมากก็ทุกข์มาก หยุดคิดทำเพื่อตัวเอง